คลิปนี้หน่อยจะพามาถักหัวใจแบบนี้นะคะทุกคน เพราะว่าเป็นเดือนแห่งความรักไปดูกันเลย
เริ่มต้นถักโซ่4นะคะ 1 2 3 4 พอได้โซ่4แทงเข็มเข้าไปตรงหลักแรกนะคะ เกี่ยวไหม ลอดห่วงออกมา ก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้ ถักโซ่3 2 3 แล้วพันหัวเข็ม แทงเข็มลงไปตรงกลางห่วงนะคะ ถัก F ขึ้นมา เราจะถัก F ไปทั้งหมด10หลักนะคะ เนี่ยค่ะ แทงเข็มลงไปตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็ถัก F ขึ้นมา ถักให้ครบ10หลัก พอถักวนมาก็นับดูนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด11หลัก 2 4 6 8 10 11 11 กับที่เราถักโซ่ขึ้นไป3นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแทงเข็มเข้าไป ตรง หลักที่เราถักโซ่3ไว้นะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วงออกมา ก็จะจบรอบแรกได้วงกลมแบบนี้นะคะ รอบที่2นะคะ เราก็จะถักโซ่1พันหัวเข็มเว้น1หลัก แทงเข็มลงตรงหลักถัดไป แล้วถัก F ทั้งหมด7หลักนะคะ1แทงเข็มลงตรงที่เดียวกันเลยนะคะ ถักให้ครบ7หลัก 2 3 4 แบบนี้ค่ะ ถักให้ครบ7หลักนะคะ พอถักครบ7หลักแล้วนะคะ หลักถัดไปเราจะถัก 1F หลักถัดไปถัก 2F ลงตรงหลักเดียวกันนะคะ 1 2 พอหลักถัดไปเราก็จะถัก 2F 1 2 เสร็จแล้วถักโซ่1พันหัวเข็ม2ครั้ง แทงเข็มลงไปที่เดิมนะคะ ก็คือถักพอ2คอขึ้นมา1หลัก เสร็จแล้วโซ่1แทงเข็มลงที่เดิมถัก 2F นะคะ 1 2 พอหลักถัดไปถัก 2F 1 2 หลักถัดไปถัก 1F แล้วหลักถัดไปเราจะถัก 7F นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 พอได้ครบ 7F เขาก็จะเหลืออยู่2หลักใช่ไหมคะแล้วก็เว้น2หลักไปแล้วก็ C แทงเข็มลงตรงที่เราเริ่มต้นนะคะเกี่ยวไหม ลอดห่วงออกมาก็คือ C ปิดจบชิ้นงานก็จะจบรอบที่2แบบนี้นะคะ รอบที่3นะคะเราก็จะถักโซ่1พันหัวเข็ม แล้วให้ทุกคนแทงเข็มลงไป ตรงกลางของ อันนี้เป็นหลักแรกใช่ไหมคะเราจะแทงเข็มตรงกลาง หลักนี้นะคะ ถัก F 1หลัก แล้วพันหัวเข็ม ก็ไปแทงเข็มลงตรงกลางของหลักตรงนี้นะคะถัก 2F 1 2แล้วก็แทงเข็มลงตรงกลางของหลักถัดไปถัก 2F อีกเหมือนกัน พอหลักถัดไปเราจะถัก 3F ลงตรงกลางนะคะ 1 2 3 พอหลักถัดไปก็ถัก 3F ลงตรงกลางเหมือนกัน 1 2 3 เสร็จแล้วหลักถัดไปเราจะแทงเข็มลงตรงหลักนี้เลยนะคะเราจะไม่แทงลงตรงกลางก็คือถัก 2F 1 2 คราวนี้ ปกติเราจะแทงลงตรงกลางตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เว้นไปแล้วก็มาแทงลงตรงกลางของ หลักถัดไปนี่นะคะ 2F 1 2 แล้วก็ถัก 1F ลงตรงกลางของหลักถัดไป ให้ครบ6หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 พอถัก F 6หลักเราก็ถักโซ่1แล้ว ถัก F ลง ตรงกลางหลักที่เราถักหลักพอ2คอไว้นะคะ1ครั้ง แล้วโซ่1ถัก F ลงตรงกลางนี้นะคะ ถักไปทั้ง6หลักก็คือ1อันนี้เราจะถักลงตรงกลางนะคะ2 3 4 5 6 พอถักได้6หลัก หลักถัดไปเราก็จะถัก 2F นะคะ 1 2 หลักถัดไปก็ถัก 2F 1 2 พอหลักถัดไปจะถัก 3F นะคะ 1 2 3 หลักถัดไปก็ถัก 3F เหมือนกัน 1 2 3 พอหลักถัดไปจะถัก 2F นะคะ 1 2 หลักถัดไปก็ถัก 2F เหมือนกัน 1 2 หลักสุดท้ายเราก็จะแทงเข็มลงตรงบนหลักสุดท้ายนี่เลยนะคะ ถัก F 1 หลัก เสร็จแล้วเราก็แทงเข็มลงไปตรงที่เราเริ่มต้นนี้นะคะ เกี่ยวไหม ลอดห่วงออกมา C ปิดจบก็คือจบ รอบที่3นะคะ ตัดเชือกได้เลย ตัดไหมได้เลย ก็จะได้ออกมาเป็นหัวใจแบบนี้นะคะ ส่วนปลายไหม เราก็เก็บเขามาไว้ทางด้านในนะคะ ก็จะได้หัวใจแบบนี้1ชิ้นนะคะ หัวใจแบบนี้1ชิ้น เนี่ยค่ะ เราจะถักทั้งหมด2ชิ้นนะคะ ถักทั้งหมด2ชิ้นเพื่อที่เราจะเอามาประกบกัน ให้เขาเป็นหัวใจแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนประกอบ เดี๋ยวหน่อยจะทำให้ดูในคลิปถัดไปนะคะ อันนี้เป็นคลิปสำหรับถักหัวใจไว้ก่อนนะคะ
ถ้าใครอยากดูคลิปวิธีการประกอบ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวหน่อยจะได้มาทำคลิปให้